พาคุณผู้ชมไปดูการไลฟ์ขายต้นไม้นะครับช่วงนี้เนี่ยจะเห็นการขายต้นไม้กันเยอะนะฮะคนนิยมปลูกต้นไม้กันมากขึ้นนะครับแต่ว่าการขายต้นไม้ของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสองนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยสืบเนื่องมาจากไลฟ์ประชดสามีฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
สามีเนี่ยโอ้โหซื้อต้นไม้มาปลูกเยอะเลยนะครับ
อืม
สุดท้ายไลฟ์ขายแต่ปรากฏว่าด้วยลีลาท่าทางของคุณแม่ท่านนี้ขายดิบขายดีเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยใส่มาได้หนึ่งร้อยบิดนี้มานำมาที่ห้าพันสองร้อยบาทเป็นยูใส่ไปแล้วทุกคนว่าไง เติมให้ก่อน
อืม
โอ้โห
ใครจะไม่ซื้อละแบบเนี้ย
จัดเต็มมากค่ะ
อันนั้นใบอะไรครับ
เต็มที่เลยฮะ
ใบอะไรฮะ
อันนี้ใบบอนครับ
ใบบอนนะ
ใบบอนครับเอามาทำเป็น
ใบบอน ใบบอนด่างด้วยนะ
เอามาทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายประดับตกแต่งฮะนี่แหละลีลาแบบนี้ครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับนำกิ่งไม้ขนาดใหญ่มาติดด้านหน้าด้านหลังเอาใบบอนขนาดใหญ่มาทำเป็นปีกสองข้าง แต่งหน้าทาปากสีสันจัดจ้านครับ ก็บอกว่าแต่งหน้าเหมือนหมีแพนด้าก็มี พร้อมกับโยกย้ายส่ายสะโพกเต้นไปตามจังหวะเพลงอย่างสนุกสนานครับสร้างความสนอกสนใจในโลกออนไลน์ไม่น้อยครับผู้สื่อข่าวก็ไปบุกถึงที่บ้านเลยครับอยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับคุณสุพรรษาบัวแปลงแม่ค้าคนดังและเป็นคุณแม่ลูกสองครับก็กำลังช่วยกันตระเตรียมส่งต้นไม้ให้กับลูกค้าที่มีการสั่งซื้อเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ คุณสุพรรษาบอกว่าเริ่มไลฟ์ขายต้นไม้มาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วครับเดิมทีเนี่ยซื้อต้นไม้ประเภทไม้ประดับไม้ในร่มไว้เนี่ยจำนวนมากเลยนะครับจากความชอบส่วนตัวจนสามีเนี่ยบ่นว่าต้นไม้เยอะเกะกะบ้านจะซื้อมาทำไมนักหนานะครับจึงลองไลฟ์ขายต้นไม้ที่ซื้อสะสมเอาไว้ปรากฏว่าโอ้โหขายดิบขายดีครับ
อืม
คนสั่งซื้อวันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นบาทเลยนะครับ
อืม
ลองไลฟ์ดูเล่นๆเพราะว่าบ้านมันรกแล้วแฟนก็บ่นว่าซื้ออะไรนักหนาประมาณนี้หนูก็เลยไลฟ์แรกก็คือไลฟ์ประชดผัว <laughs> ขายประชดผัว <laughs> ค่ะ
ขายได้ไหม
ขายได้ค่ะไลฟ์วันนั้นหนูขายได้สามพัน สามพันเลย <laughs> สามพันเอ้ยมันก็ดีก็คนดูก็ประมาณ วันนั้นไลฟ์แปดชั่วโมงเต็ม ตั้งแต่บ่ายสามยันเกือบเที่ยงคืน
โอ้โห ไลฟ์ตั้งแต่บ่ายสามเกือบเที่ยงคืนแปด
อืม
แปดชั่วโมง
ชั่วโมง
ค่ะ
อะฮะ
เอ่อไม่หยุดเลยนะฮะ
เออแล้วก็มี มีน้องๆมี
อืม
ลูกๆทั้งสองคนมาช่วยด้วยนะฮะแต่ว่าลีลาแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
คุณพี่สุพรรษา
นี่แหละฮะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่ไลฟ์ครั้งแรกเลยครับแล้วก็ไลฟ์มาเรื่อยนะครับขายได้แต่หลักหมื่นมีทั้งไม้ประดับไม้ในร่มไม้มงคลนะฮะผมว่าหลังๆเนี่ยน่าจะเริ่มมากขึ้นเกะกะมากกว่าเดิมแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าขายดีฮะก็ต้องมีสต็อกนะครับแล้วก็เห็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับเป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นี่แหละอยู่
ค่ะ
เออ
หลากหลายพื้นที่ราคาขายก็เริ่มต้นที่หลักร้อยบาท คุณแม่ท่านนี้บอกว่าตั้งใจว่าถ้ากระแสยังไม่ตกก็จะไลฟ์ขายต้นไม้ไปเรื่อยๆตามสไตล์ของตัวเองนี่แหละครับที่เป็นคนสนุกสนานโดยมีลูกหลานมาช่วยออกไอเดียทางเรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของการแต่งกายด้วยนะครับ
อืม
เห็นไหมลูกหลานเขาเอาสกอตเทปมาพันรอบเลยนะเพื่อให้
ค่ะ
อืม
ใบบอนเนี่ยไปติดเป็นปีกของคุณแม่
อืม ค่ะ
ครับ
จะได้บินได้ตอนนี้
อืม นะคะ ก็เป็นสีสันเออ
นะครับน่ารักทีเดียว
น่ารักจริงๆนะคะ